ทีมงานเขาหา
อ๋อเหรอ
เมื่อวานมา
แต่ อันนี้กองหนูทำจริงจังมากนะ
จริงจังมั้ย
ไม่ทุกคนคือกองเนี่ยจริงจังมากนะคะ
ดูดิ
เป็น feel แบบ
ไม่เหมือนหนังสั้น
extra แน่นจริงนะหนูมีสวัสดิการหนูมี costume หนูมีแบบ ทุกอย่างอะ
ให้เด็กๆได้ลองทำจริงเลย
จริงนะเนี่ย
เวลาไปออกงานจริงจะได้แบบ
นี่น้องๆแบบโอเคเลยอะ
professional
อืม คือเลิศเลยเอาวะ เออนี่ มีนี่ด้วยนะมีคนทำผมให้ด้วยนะทุกคน
นี่ไงทำเอง
<laughs> เมื่อกี้พี่น้องมาทำให้พี่
อ๋อน้องว่าทำให้ใช่ไหม
ใช่ วันนี้เลิกดึกไหมคะเช้าค่ะ
ฮะ
<laughs> เลิกดึกมาถามเลยบอกว่าเช้าค่ะ
เช้าค่ะไม่ดึกครับ
พี่เหม่อเลยนะ
You are two are so beautiful Michelle Love Michelle นะ
Thank you Thank you ค่ะ
You are so beautiful Michelle and having a good voice I hear one of your song จริงปะเนี่ย
โอเค Voice
คุณร้องเพลงเหรอ
เพลง Miss Call ของไออาร์มอ่ะ พี่ทำไม่ถึงแสนวิว
เฝ้าโทรหา อย่าไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงแสนวิวแล้วไออาร์มมันไม่ให้พี่ร้องแล้ว
หัวใจ
จริงๆเบล มันพูดจริงๆด้วยนะตอนแรกพี่นึกมันพูดเล่น
ก็ไม่ทำแล้ว
มันไปถ่าย
ไม่เข้าใจ
เฮ้ยร้องดีมาก
โปรดรับฟังเสียงของคน รักเธอจะได้ไหม
ไม่ทุกคนแล้วตอนแรกชวนนุกอาร์มพูดเล่น
สุดที่รัก
หรือเราทำกับเบล
โทรมา
ได้ค่ะ
ช่วยรับหน่อย
พร้อมก็ได้ค่ะ
อย่าปล่อยให้คนตาลอย
รอสุดที่รัก
จริงเหรอ
เธอมา
โอเค
ตั้งใจที่มันงอ
โอ้ไม่แปลก
อาจจะยัง
<laughs>
หนูแต่พี่ครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
นักแสดงคือกว่าจะลุก ค่ะ ได้ค่ะ
จะมึงงออย่าปล่อยให้คอยรอนานๆอย่างนี้เลยโอ้จริงพี่มีเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้าทำแน่
ต้องเป็นหนูที่ท่านทำเพลงให้พี่แล้ว จริงๆนะหนูต้องทำเพลงให้พี่แล้วเพราะว่าไอ้อาร์มมันไม่ทำจริง
เดือนหน้าเดือนหน้าพี่มีทำไมต้องรอทำเรามีช่องของเราอยู่แล้วเราร้องเองทำเองไปเลยพี่มีอะ
ก็จริง
เดี๋ยวอันนี้
ไม่แต่มันร้องเองมันเขินไง
จะถ่าย ขอโทษนะครับ อันนี้จะถ่ายตอนพี่ขึ้นไปยืนบนเวทีแล้วคือ อันนี้ยืนอยู่บนเวทีแล้วครับ ก็จะมีคนเอาภาพเป็นภาพเกมมาให้ดูครับ เป็นภาพโจทย์อันนี้ขึ้นมา
อันนี้ไม่เอา
เดี๋ยวเก็บที่หลังครับ
อ๋อ
เป็นเก็บข้างล่าง อันนี้ไฟจัดอยู่ข้างบนก็เลยถ่ายข้างบนก่อนครับ ก็เป็นพี่เปิดด้วยพี่มิเชลครับ
อือหือ
พอพี่มิเชลพูดตึ๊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 ดแล้วแม่แอมก็บอกว่าอย่าลืมนะ อันนี้คือเก็บไปเมื่อกี้แล้วครับ แล้วพี่มิเชลก็บอกว่าเข้าใจค่ะ แล้วพี่มิเชลก็ต่อด้วย อันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ
ไว้แต่ละ
แต่ว่ามันน่าจะ cut ได้อะ
เออยาวเชียวละ
cut แค่ตรงนี้ได้
พี่ยังไม่มีพูดอะไรเลย
ถ้าในพารากราฟนี้น่าจะยังไม่มีแต่ว่าหน้าต่อไปน่าจะมี ใช่ครับหน้าต่อไปก็จะมีพี่เบลอันสุดท้ายโอ้โห
ยาวถึงนี่เลยปะ
ยาว
โอ้หนูยาวอยู่หนูยาว
ของพี่เบลอันปิดประโยคปิดครับ
แล้วเอาถึงไหนลูก
อันนี้น่าจะเก็บหมดเลยครับเพราะว่ายืน อยู่บนเวที คือมันจะเขาเรียกว่าไงครับมันถ่ายอันนี้ต่อกันยาวเลยครับ
โจทย์ปรากฏภาพถุงถุงหนึ่งหัวใจดวงใหญ่ดวงและมองด้วยหัวใจหลายดวง
แต่ว่าอาจจะมีคัดก่อนให้เตรียม ว่าครับ ฮะ อ๋อมีไมค์อยู่ครับพี่
มีครับ
ปิดไมค์อะไรอยู่ โทษทีนะครับ ไม่ตัวไหน
อ่ะเอาไปเลยลูก
ได้ครับผมของพี่มิเชลได้ครับ
เอาของพี่ด้วย อย่าลืมค่ะ
ครับ
ห้ามพูดเพื่ออธิบายรูปภาพต้องตีความบอกความหมายต่อให้เพื่อนฟังเท่านั้นเข้าใจค่ะ
ครับ
นิ่งคิดสายตาเริ่มเปลี่ยนจากมั่นใจเป็นตั้งใจ พี่มีได้ปะได้ครับ ใช่ค่ะโครงการชีวิตสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่เหมือนการให้ชีวิตใหม่ ความรักที่ต่อชีวิต ถ้าฟังด้วยจิตอาสาสมัคร ครับ ต่อเลยครับคุณอาสาสมัครหล่อๆ เออ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตหมุนเวียน คือวงจรชีวิต ความรัก วงจรชีวิต ความรักนะ เธอมองหน้ามิเชลที่นั่งมองเธออยู่แล้วหันไปตอบตามความต้องการตีความหมายใหม่ของเธอ ความรักอาจไม่ใช่การให้ตอนที่เรามีโอกาส ความรักอาจไม่ใช่การให้ความรักอาจไม่ใช่ความรักอาจไม่ใช่การให้ในตอนที่เรามีโอกาสแต่คือการให้ในทุกๆโอกาสที่เราทำได้ แต่คือการให้ในทุกๆโอกาสที่เราให้ได้ เพราะถ้าเมื่อทุกอย่าง มันสายไป เราจะไม่สามารถย้อนกลับ มาแก้อะไรได้ เพราะถ้าเมื่อทุกอย่างมันสายไป เราจะไม่สามารถย้อนกลับมาแก้อะไรได้อีกมันเป็นวงจรชีวิตที่หมุนไปและไม่สามารถย้อนกลับได้มันเป็นวงจรชีวิตที่หมุนไปและไม่สามารถย้อนกลับได้ ฉันก็อยากบอกทุกคนว่า ถ้าทุกคนมีโอกาส แม้ว่าจะเป็นโอกาสที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ก็ทำมันเถอะค่ะ พี่เชื่อก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป ความรัก อาจไม่ใช่การให้ในตอนที่เรามีโอกาส ความรัก อาจจะไม่ใช่ การให้ในตอนที่เรามีโอกาส แต่เราสามารถ แต่คือการให้ในทุกโอกาสที่เราสามารถทำได้ ความรัก อาจไม่ใช่การให้ในตอนที่เรามีโอกาส ความรัก อาจไม่ใช่การให้ในตอนที่เรามีโอกาส แต่เรา
อันนี้ถ่ายยาวเหมือนที่ผมบอกเลยครับแต่ว่าจะแบ่งคัดเป็นอันนี้ครับ
ค่ะ
จะมี อะไร ใช่น่าจะหน้านี้ก่อนขอโทษนะครับ เดี๋ยวหน้านี้ก่อน อันนี้ที่ยังไม่มี เป็น อันนี้ถ่ายไปแล้วครับก็เป็นพี่มิเชลพูดอันนี้ครับ
เล่มถูก
ใช่ แล้วพี่มิเชลก็แบบว่าเหมือนหันหน้าไปรับฟังแบบว่าหันไปทางขวามือครับ
ครับ
เป็นแม่แอมพูดประโยคนี้ครับปุ๊บแล้วก็ตอบด้วยอันนี้ครับเข้าใจแล้วค่ะใช่แล้วก็
เข้าใจค่ะ
คัดอันนี้ครับ
ไปก่อน
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นกล้องมาเก็บข้างหน้าแทนเป็นพี่มิเชลหันหน้ามาพูดข้างหน้าครับตอนแรกพี่มิเชลจะหันหน้าไปฝั่งนี้ปุ๊บก็หันมาข้างหน้าใช่ครับแล้วก็จะพูดประโยคนี้ต่อ แล้วก็
อืม
คัดอีกทีหนึ่งครับจะเก็บอันนี้ยาวใช่ครับ
ก็คืออันนี้หนึ่งอันนี้สอง
ใช่ครับ
ถึงไหนคะสอง
ถึง น่า จบที่อันนี้ครับ
นี่หรอ
ขอโทษนะครับแต่ว่าของพี่เบลจะคัดก่อนพี่เบลพูดอีกทีหนึ่งแต่ผมไม่มั่นใจ
โอเค
ของพี่เบลจะคัดอีกรอบหนึ่งก่อน
โอเค
น่าจะประมาณ3-4 คัดแล้วก็เก็บเป็นมุมกล้องไป
อือหือ โอเคค่ะ
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ บทยาวไหม Is she filming Unlimited Love? No, no Unlimited Love. This is a moral short film on social media, every platform. แกรนด์การละคร Channel. Yes, don't forget to the support and follow. Okay. ช่องจะเปิดนะคะทุกคนฝากคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ช่องจะเปิดนะคะ จริงๆตอนนี้ช่องอะทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแต่เดี๋ยวเบลจะทำการโปรโมทให้นะคะโปรโมทแล้วก็แชร์หน้าแพลตฟอร์มนะคะทุกช่องทางเลย Love you, we will follow you. Thank you. Philippines Miss Universe. Yes, Poet Bell Philippines กดแล้วค่ะฮะจริงเหรอ ไหนเบลเช็คสิ Oh, sorry. <laughs> Everybody เบลขออนุญาต search นะคะ แกนการละคร เดี๋ยวเรื่องที่เล่นกับเอมม่านะคะ จะ on โอ้ทุกคนมาแล้ว มาแล้วค่ะ everybody 1 2 3 cap ทุกคนอย่าลืมนะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมนะครับ แกรนด์การละคร by MGI ค่ะ ทุกคนแคปนะ ใกล้เสร็จละ almost finish ค่ะ แกรนด์การละคร almost finish 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ไปกดติดตามนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแกรนด์การละครนะครับ ครับครับโปรโมทช่องอยู่ครับ โปรโมทแกนการละครอยู่ครับ ผู้ติดตาม2คนแล้ว ใช่ ฮะ
ช่องใหม่เหรอ
ใช่แกนการละครไง
เลย แล้วก็ให้ดูไปเลยจะได้ไม่ต้องตัดใช่
ผู้ติดตาม2คน
ดูไปเลยจะไม่ต้องตัด
ใกล้ละแบตใกล้หมดละ
อันนี้เป็น demo ไปเลย
demo <laughs> ใช่
โอเคครับมา
โอเค everybody bye bye see you next live love you นะคะทุกคน